ไปเราจะไป ที่ เปิดงานตรุษจีนศาลหลักเมืองสมุทรสาครนะครับ
อันนี้ท่าเรือ ท่าฉลอม
เดี๋ยวที่ว่าไป ขึ้นเรือไปใช่ไหม กับไอเอเชียทิกอันเดียวกันปะ
อันนี้สมุทรสาครคนละที่
อ๋อสมุทรสาครคนละที่ใช่ไหมอ๋อ
นี่ท่าเรือท่าฉลอมมหาชัย คือฟังเพลงว่าท่าฉลอมอ่ะ
อือฮึ ฟัง
ที่
ที่
อยู่ไกลถึงท่าฉลอม
เมื่อตอนเด็กเมื่อตอนเด็กอ่ะ พี่ชายผมมาเปิดฟังทุกวัน ผมแบบผมไม่ร้องได้อ่ะ
นั่น
<laughs> ใครร้องนะ
นี่เนี่ยจำไม่ได้
ชื่ออะไรนะ ติดอยู่ที่ปากเนี่ย
นั่งเรือข้ามฟากมาจากท่าฉลอม
อืม
ข้ามมา มหาชัย ที่เขาจัดงาน
อ๋อ อันนี้นั่งอยู่บนเรือใช่ไหม
นั่งอยู่เรือ
เป็นเรือข้ามฟาก
อ่าเป็นเรือข้ามฟาก ถ่ายบรรยากาศ
อืม
ในงาน ก็จะมีเรือเรือเรือไฟเรือ จอดประดับงาน
อ๋อนี่ไง เจอพระนี่แล้ว ที่เห็นในวิดีโออีกอันหนึ่ง
องค์เดียวกับ
อืม
องค์เดียวกับวัดโกกาก
แต่ตัวนั้นไม่ได้ตั้งชื่อไงผมเลยไม่รู้ว่าที่ไหน
วัดโกกากก็ไม่ห่างไกลเท่าไหร่หรอก นี่เป็นศาลหลัก ศาลเจ้า
มันมีมุมที่เราถ่ายไกลกว่านี้นะผมเห็นอยู่ใช่ไหม
มุมก็คือ มาตั้งกล้องถ่าย อยู่ฝั่งแม่น้ำ
อืมอืม
ศาลพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร เปิดงานวันที่เจ็ด กุมภาพันธ์
เจ็ดกุมภาใช่ไหมถึง
ถึงสิบเอ็ดกุมภาพันธ์
โอ้สิบเอ็ดเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสี่วัน
อืม ก็งานตรุษจีน
อ๋อเป็นงานตรุษจีน
งานตรุษจีนเป็นงานตรุษจีนเพราะว่ามัน
อืม แต่เมืองไทยเรานี่มีงานเทศกาลทุก เดือน
ทุกเทศกาลนั่นแหละ
<laughs> เออ
เทศกาลอะไรก็มีหมดนะ
อืม
ฝรั่งไทยจีนแขก เรื่องเรื่องในเทศกาล
อืม นี่ยังอยู่บนเรืออยู่ ก็ไม่มีอะไร พานั่งเรือชมบรรยากาศ <laughs> อ้าวมีรถมอเตอร์ไซค์ด้วยข้างบน
เอ่อ ให้รถให้รถมอเตอร์ไซค์ข้ามได้อยู่
รถยนต์
รถยนต์ไม่ได้
อ๋อไม่ได้
รถยนต์วิ่งอ้อมเอา
<laughs> อ๋อมีมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปได้
อืมขึ้นได้ก็ข้าม
อื ม
ข้าม
ก็วายอยู่
อ่าใคร มีมอเตอร์ไซค์มีคน
อันนี้เทียบท่าแล้ว
อ่า ขึ้นฝั่ง ที่เห็นอยู่นี่จะเป็น ช่างภาพทั้งนั้นเลย
เหรอ
อ่า นัก
อ๋อ
ช่างภาพถ่ายรูปทั้งนั้นเลย
โอ้โห
คนคุ้นๆกัน
<laughs>
ไปที่ไหนก็เจอที่นั่น
อ๋อ เคยเห็น ได้ทักกันบ้างไหม
อ่าก็มีทักบ้างอะไรบ้างคุยกันบ้าง
ครับตอนนี้เราก็ข้าม เรือมาจากฝั่ง ท่าฉลอมนะครับ ข้ามมาที่มหาชัย
ท่าเรือมหาชัย
อ๋อท่าเรือมหาชัย
ก็จะให้ข้ามได้มอเตอร์ไซค์ กับคน
อืม อืมรู้งี้เอาโซนิกไปดีกว่า
กับ
รู้งี้เอาโซนิกขึ้นขึ้นเรือไปด้วย
เทศกาล ตรุษจีนนะครับ
โซนิกไปแล้ว
<laughs> เอาไปแล้ว
โซนิกลงเรือไม่ได้
เอาทำไมอ่ะ
สตาร์ทไม่ติดเฉยเลย
<laughs>
ก็เลยไม่กล้าลง จอดอยู่ ตรงนี้
เหรอ
เอามาจอดไว้ตรงนี้แล้วก็นั่งเรือข้ามฟากไป
อ๋ออันนี้เอาโซนิกไปเหรอ
เอาโซนิกไป
อ๋อนึกว่าเอามิลาน เอาแล้ว ทำไงอ่ะสตาร์ทไม่ติด
ก็จอด จอดไว้นี่แหละมันมัน
แล้วค่อยมาสตาร์ทใหม่
มาสตาร์ทมา
<laughs>
อันนี้ก็ มันจะเปิดงานไว้แล้วอะรัฐมนตรี การท่องเที่ยวเขามาเปิดงานอยู่
อ๋อ
แต่ตอนเขาเปิดงานเราอยู่อยู่ฝั่งโน้นอยู่ตอนนี้ก็เปิดงานเสร็จแล้วก็
อืมอืม อ๋อนึกอันนี้อันนี้ไม่ได้ไปวันปิดงานใช่ไหม
อ่าวันเปิดงานวันเปิดงาน
<laughs> ส่วนมากเราจะไปวันปิดงานไง
อ่าวันปิดงานก็มีพลุมีอะไรอยู่
อ๋อ
แต่ว่า มันจะดึก แล้วก็
อยู่อีกคลิปหนึ่งปะไม่รู้ว่า
ไม่ได้ไปไม่ได้
อ๋อไม่ได้ไป
เพราะไป
เพราะว่าเราไปเปิดงานแล้ว
ไป ไปเปิดงานมัน
อ้าวกวนอู
อืมก็มี
พระพุทธเจ้ากวนอู
ตั้ง
อันนี้กวนอิม
ศาลสักการะอ่า
อันนี้กวนอะไรเนี่ย <laughs> ไม่บอกชื่ออีก
สะพานแดงจำลอง
มีสะพานแดงจำลองด้วย
มันต้องมีท่องเที่ยวสมุทรสาครมันต้อ้งขึ้นชื่ออยู่แล้ว
โอ เออ
มันก็ต้องโปรโมท
เดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย
ศาลหลักเมือง ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร
อ๋อ ศาลเจ้าพ่อเมืองสมุทรสาคร โอ้ปลายเบลอเลย
ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครครับผม
มันจะมีแห่มังกรอยู่
อืมอืมใช่มีคลิปอยู่ โอเค part หก